สวัสดีค่ะทุกคนเราพาทุกคนมาเที่ยวกันที่คอนิชซึ่งมันเป็นที่เที่ยวเก่าแล้วนั้นหมายถึงว่าชื่อเก่าแต่ว่าเขาแบบปรับปรุงเป็นที่แลนด์มาร์คใหม่เพื่อให้คนออกมาเดินเนื่องจากสตาร์บัคสาขาใหม่อ่ะเปิดที่คอนิชนะทุกคนทุกคนก็คือมาเที่ยวกันเยอะมาก เราไปดูงานกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่ค่ะก็จะเป็นไฟแบบนี้ เหมือนอะไรเอ่ยเหมือนอะไรเอ่ยเหมือนธงแดมุนนะคะทุกคนไม่ได้กอล์ฟแต่ว่าเป็นการแบบ inspire นะคะทุกคน ก็เป็นเรื่องจากเป็นรอมาฎอนด้วยนะคนก็จะเยอะมากๆในช่วงกลางคืนนะคะ และนี่ก็คือสตาร์บัคสาขาใหม่นะคะที่มีไฟเยอะมากๆและคนอีกเป็นล้านตรงนี้เพราะเนื่องจากรอมาฎอนนะทุกคน